โหมิ ขอให้เจ้านะครับ จำก็ไม่ได้จำได้ เป็นจากการทุกกายทุกใจ นะครับ แล้วก็อาก็ ทั้งหมดนี้นะครับพวกเราก็อยู่เย็นเป็นสุข นะครับเราก็หมายถึง ก็ให้ตัวของเราเองนะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ ร่วมกันนะครับวันนี้ศพของ
มันเจอกูมันเรียกกูไง เฮ้ยไอ้ขาตะเกียบ ไอ้กุ้งแห้ง
ของคุณพ่อ สนอ ก็กำลังจะเคลื่อนขึ้นไปสู่เมรุ นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เพราะนั้นที่อยู่ข้างล่าง ก็ขึ้นมาข้างบนเพราะว่าเก้าอี้ของเรายังอยู่นะครับอยู่ภายใน นะครับเดี๋ยวพอเวลานั้นเราก็มาร่วมกัน นะครับขึ้น ประชุมเพลิง วันนี้ก็มี เดี๋ยว ให้อาจารย์ธนีได้อ่าน คือผู้ที่ได้นำพวงหรีดมาแสดงความไว้อาลัย นะครับเพื่อ นะครับ ที่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณพ่อสนองนั้นก็หลายท่านทีเดียวเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ธนีได้
แจ็คไปเลยไก่ไม่ได้ตีแล้ววันเนี้ย
อ่านแล้วก็ขอบคุณท่านท่านนะครับทั้งหลายณโอกาสนี้
ก็ในนามเจ้าภาพนะครับกราบขอบพระคุณนะครับท่านที่
อ้าว ไหนถ่ายรูปหน่อยดิ
นำพวงหรีดมา แสดงความไว้อาลัยกับทาง
ถ่ายรูปหน่อย
ผู้วายชนและทางเจ้าภาพเป็นเกียรติกับทางเจ้าภาพ
เฮ้ย ถ่ายรูปหน่อยดิ
ฮะ
ไม่ได้เห็นหน้ามึงมานานแล้ว
นะครับ ก็มี
โอ้โห
ร้านทวีการเกษตร
กูรู้ว่าตายเผาที่อื่น ไม่รู้เรื่องเลยนะ
กูน่ะอยู่บ้านนะ
โดยคุณวีรพงศ์คุณจุฑา
อืม
กูน่ะอยู่บ้านกูบอกทุกๆคน
รัตน์คุณสุวาที คุณลบคุณยุพาจัน